นี่จะเป็นจิตวิทยาลับๆในการทำให้คนตัดคุณไม่ขาดครับนั่นก็คือระหว่างความสัมพันธ์ที่คบหาเนี่ยคุณต้องตอกย้ำสมองครับว่าเขาเนี่ยได้ลงทุนให้กับเรามาเท่าไหร่เราคบกันมากี่ปีนะครับสิบปีเนี่ยคุณเราคบกันมาเนี่ย สามพัน กว่าวันแล้วนะหรือว่าคุณซื้อของนู่นนั่นกับให้กับฉันเนี่ยนะครับเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแล้วนะนะครับหรือว่าคุณขับรถมาหาฉันเนี่ยเป็นระยะทางเนี่ยกี่ร้อยกี่พันกิโลนะครับให้ฝ่ายตระหนักว่าเขาได้ลงทุนกับเรามาเท่าไหร่ครับจำไว้ครับสมองมนุษย์เมื่อรู้สึกว่าได้ลงทุนอะไรก็ตามแต่พวกนี้จะไม่อยากขาดทุนครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าเขาจะเลิกกับคุณเนี่ยเขาจะตัดไม่ขาดและคิดถึงคุณครับเพราะสมองรู้สึกว่าลงทุนไปเยอะเพราะงั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ถอนทุนหรือถ้ารู้สึกว่าลงทุนไปแล้วมันเสียเปล่าเนี่ยมันจะทำให้อีกฝ่ายเกิดการหลั่งสารเคมีที่เรียกว่าคอร์ติซอลออกมาจำนวนเยอะๆครับหรือมันจะเกิดความเครียดความเศร้าในจำนวนเยอะๆและเขาจะตัดคุณไม่ขาดครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ